น้องหลุดแสงควาสิสุทาที่มาได้ยนนรุมูลนวลน้องมานายิ้จะสวยตามภาษาพัวสุบวานอกว่านาได้ยอนเยพงหวทางน้ำเพียงอยู่เต็มฟังทอง